ເຜີຍໂສມອອກມາແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ພະຍາເສືອໂຄ່ງພາຫະນະຂອງນາງສົງການ ຫຼືວ່ານາງສັງຂານຂອງປີໃໝ່ນີ້ ປີ ສອງພັນຫ້າຮ້ອຍຫົກສິບແປດ ຫຼືວ່າປີ ສອງພັນຊາວຫ້າ อยู่ทางหลวงพระบางได้ออกมาเผยโฉมเป็นที่เรียบร้อย ปัจจุบันนี้กำลังยกขึ้นทางหลังรถตกแต่งดอกไม้เอียงต่างๆ เพื่อจะเอาไว้แห่นางสังขารในมื้ออื่นนี้คือวันที่ สิบสี่ อยู่ทั้งแขวงอื่นในเมืองอื่นนี่เป็นจังใด ลองเอามาแชร์กันเบิงไผมีรูปเอามาเทียบเคียงกันเบิงว่าพญาเสือโคร่งศิลปะวัฒนธรรมเก่าแก่ของล้านช้างว่าเมืองใดที่จะเฮ็ดออกมาได้สวยงามคือเมืองหลวงพระบาง หรือบ่ที่ผ่านมานั้นบ่มีแขวงใดเมืองใดสู้ต้นตำรับอย่างหลวงพระบางได้เลย ท่านผู้ชมนี่คือวิดีโอคลิปเบื้องหลังก่อนจะเป็นคลิปที่สวยงามให้นางสังขารได้ขี่ได้นั่งและแห่ไปในใจกลางเมืองของหลวงพระบาง และก็นี่เป็นหน่วยงานศิลปะวัฒนธรรมประจำแขวงหลวงพระบางพากันร่วมแรงร่วมใจ พากันประดิษฐ์คิดแต่งพญาเสือโคร่งออกมาอย่างสวยงามให้ทุกท่านไปเบิ่งคลิปนี้ มีคำคิดคำเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ได้ ไปเบิ่งกันเลย
ยืนนี่นี่ไหนนี่ค่ะยืนนี่ยืนนี่ จับออกก่อน ยิ้ม ยิ้มแด่
ขอแขมขอแขมขอแขม ขอแขมขอแข โม่ไปยืนอยู่พุ่นแม่ยืนอยู่พุ่นดีๆแม่จะซุ่มบ้องมาแม่
มีได้จับก่อนจับล็อกนี่เอา
เข้ามาเลยต่ำ
เอาตะปูเกี่ยวยาวจับ
อ่าแล้วจับอัน นับกล้องนะ ไปเข้าไปเล่นน้ำมูหน่อยไป
จับเป็นน็อตเดียว โอ้ไม่น็อตนี่นะ ดู ไม่เอาที่อ้อหลบผ่านกายไป โอ้คนที่โต๊ะของเรา แค่เสื้อที่ว่าพันหน้าของพี่เองแค่จะจับลงมาตั้ง
มีล็อก มีล็อกอ่ะ
ยิงซะนี่บ่ได้ดิแค่ตัวเนื้อ เอาไม้มายิง
เด็กรถเด้อ